จากน็อตฝากระโปรงนะฮะไม่มีไขนะ ไม่ได้แต่งเครื่องไม่ได้แต่งอะไรเป็นเครื่องเดิมโรงงานเพราะว่ามีประวัติเช็คระยะศูนย์ตลอดนะฮะคันนี้ไม่เคยขาดเลยเพิ่งเช็คแสนโลไป เมื่อเดือนก่อนที่ผ่านมานี้เองนะฮะเข้าศูนย์ตลอดนะครับใบเสร็จเนี่ย มีเกือบทุกใบเลยนะฮะแล้วก็ไอ้พวก ใบเข้าศูนย์เลยตอนอะไรเนี่ยยังเก็บไว้หมดนะครับ เยอะๆเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็ประกันชั้นหนึ่งมีนะฮะประกันชั้นหนึ่งมีภาษีอะไรต่อแล้วไม่ขาดหนังเหนิงเลยเนียนกริบเลยเบาะสภาพสวยมาก ข้อท่อของโปรเดเกอร์นะครับ เป็น เปลี่ยนเฉพาะหม้อพักหลังนะเสียงกำลังหล่อเลยเดี๋ยวจะมีคลิปสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับก็นี่ถ้าเกิดคนเล่นรถจะรู้เลยว่าท่อสำนักนี้นี่ก็น่าจะอันดับต้นๆในไทยแล้วนะฮะ นั่งสบายนะทำแคมปิ้งได้เลยนะโต๊ะเตอร์วัน แหมผมยืนไปด้วยผมนี่หมองไปเลย สวัสดีครับ เอาวันนี้พบกับสุดหล่อแห่งวงการรถเก๋งเลยนะ เหมือนจะมีคนถามว่าเอ้ซีวิกรุ่นนี้เราเคยมาขายไหมมีครับแต่ก่อน เคยแต่ว่ามีได้มาขายตอนก่อนที่จะทำ YouTube นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นคันแรกที่ได้รีวิวลง YouTube นะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลง คันนี้เป็น Civic FK 1.5 Turbo นะครับปี 2017 แท้เป็น 5 ประตูนะเป็นเครื่อง Turbo นะฮะเป็นตัวท็อป ในตอนปี 17 เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า RS จะเริ่มมี 5 ประตูในตอนปี 19 5 ประตูทำ RS ในปี 19 เพราะฉะนั้นตอนนั้นคือตอนนี้ตัวนี้คือตัวท็อปของ 5 ประตูแล้วนะฮะ ก็รายละเอียดก็คือ คันนี้จะไม่ได้แต่งเครื่องซิ่งไม่ได้อะไรนะเป็นแต่งสวยนะครับลุคเป็นแต่งสวยนะ เดี๋ยวเกริ่นก่อนก็คือคันนี้จะเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับก็เหมือนเดิมผมก็รับซื้อกับเจ้าของเข้ามาโดยตรงเลยนะเดี๋ยวจะมีภาพอินเสิร์ตให้ดูนะฮะแล้วก็รถไมล์ 102,000 กิโลเมตรนะฮะมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับ สีขาวเดิมทั้งคันน็อตไม่มีขยับนะฮะก็จะมีตกแต่งมาพอ ประมาณนึงก็จะมี ล้อ Spoon นะฮะขอบ 18 งาน NK นะครับ แล้วก็โช้คเดิมแต่ว่าใส่สปริง RSR นะครับ แล้วก็มีกันศาสตร์แท้มีชุดแต่ง Kevlar คาร์บอนนิดๆหน่อยๆนะฮะ แล้วก็ ข้างหลังจะใส่ท่อพักหลังเป็นท่อของ Pro Decker นะ Pro Decker เนี่ยท่อของ Pro Decker นะครับ เป็นเปลี่ยนเฉพาะหม้อพักหลังนะเสียงกำลังหล่อเลยเดี๋ยวจะมีคลิปสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับก็นี่ให้ดูท่อก่อนของ Pro Decker นะครับ แล้วก็ จะมีหางหลังตกแต่งหางหลังมานะครับสีสันสวยงามริ้วรอยแทบไม่มี รถสวยใสเดิม นะฮะจอดในร่มพวกคิ้วยางขอบประตูพลาสติกอะไรเดิมนะฮะแล้วก็รุ่นนี้เนี่ย รุ่นนี้มันจะมีไฟ daylight ด้วยเวลาสตาร์ทรถจะมีไฟ daylight นะฮะ ก็ไม่มีอะไรก็สวยงามโดยรวมรอบนอกสวยงามนะครับประมาณนี้ก็มีแต่ง Kevlar คาร์บอน Kevlar มาบ้างบางส่วนบางชิ้นบางส่วนผมไม่ได้เอาออกนะมันอาจจะมีซีดมีจางบ้างถ้าใครไม่ชอบก็เอาออกเอาแต่ว่าผมปล่อยทั้งสภาพเดิมๆมาแบบนี้เพราะเจ้าของก็แต่งมาแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะรายละเอียด รอบนอกประมาณนี้สวยๆหล่อมีเสน่ห์ ลองแพน ห่างๆเลยว่ารถดูหล่อไหมดูดีไหม แหมผมยืนไปด้วยผมนี่หมองไปเลย สวยนะคันนี้สวยรอบนอกประมาณนี้ก่อน โอเคครับผม เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องคันนี้คือคันนี้เป็น 1.5 Turbo เดิมนะ ห้องเครื่องก็จะเดิมๆแต่ว่ามันจะไม่มีฝาครอบแบบตัว 1.8 นะครับ ห้องเครื่องก็จะเดิมๆแบบนี้นะฮะ ไม่ได้แต่งเครื่องไม่ได้แต่งอะไรเป็นเครื่องเดิมโรงงานเพราะว่ามีประวัติเช็คระยะศูนย์ตลอดนะฮะคันนี้ไม่เคยขาดเลยเพิ่งเช็คแสนโลไป เมื่อเดือนก่อนที่ผ่านมานี้เองนะฮะมี book service มีหลักฐานการเข้าศูนย์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่ให้ดูจากน็อตฝากระโปรงนะฮะไม่มีไขนะ เนี่ยนะฮะน็อต ชุดประกับฝากระโปรงไม่มีไขนะครับน็อตแก้มต่างๆนานาไม่มีไขนะครับเม็ดอาร์คโรงงานเดิมหมด นะฮะเนี่ยคานหน้าคือ Civic รุ่นนี้โฉม FCFK เนี่ยคานหน้ามันจะเป็นสีดำนะครับ คานหน้ามันจะเป็นสีดำมันจะเป็นทั้งหมด3ชิ้นเนี่ยแล้วก็มาต่อแก้มไม่มีไขไม่มีขยับนะ เม็ดอาร์ค ซุ้มโช้คเดิมประกับยึดฝากระโปรงเดิมน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่มีไขนะครับ นี่รายละเอียด เครื่องยนต์นะ ฝากระโปรงซีลเดิมสติกเกอร์อะไรอยู่ครบหมดนะครับ โอเคอันนี้เป็นรายละเอียดห้องเครื่องนะโอเค ต่อมาเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ฟังเสียงเครื่องเสียงท่อด้วยอันนี้แบบไม่เปิดแอร์นะ ให้ฟังเสียงเครื่องแบบไม่เปิดแอร์ก่อนนะฮะ เครื่องเดินเรียบดีนะฮะHonda เนี่ยเครื่อง 1,500 เนี่ยก็จะเสียงประมาณนี้นะ เสียงเดินเบาประมาณนี้ก็แล้วก็จะเป็นเสียงหัวฉีดของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นเสียงเม็ดๆละเอียดละเอียดแบบนี้นะฮะส่วนเครื่องก็เดินเบาเรียบดี เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อด้านหลังกันว่าเสียงคือท่อของ Pro-Decker ผมว่าเสียงมันดีเพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยี ค่อนข้างดีนะครับ นะฮะถ้าเกิดคนเล่นรถจะรู้เลยว่าท่อสำนักนี้นี่ก็น่าจะอันดับต้นๆในไทยแล้วนะฮะเป็นท่อเป็นพักปลายไทเทเนียมแท้นะครับ นะฮะเป็นท่อออกคู่นะครับใส่แทนพักหลังเดิมเลยนะฮะ ก็ ติดใหม่ก็ราคาเกือบ 20,000 นะครับชุดนี้หรืออาจจะ 20,000 ผมไม่แน่ใจนะแต่ประมาณนี้นะฮะแล้วเสียงก็เพราะ นุ่มกำลังดี นะไม่เสียงดังไม่อะไรเวลากดก็เสียงก็กำลังดีหล่อกำลังดีนะฮะ โอเคอันนี้เป็น เดี๋ยวผมจะเข้าไปเปิดแอร์ให้ฟัง เดี๋ยวดูรอบแอร์หน่อย กดเปิดแอร์ เป็นแอร์ auto นะครับโชว์ที่หน้าจอได้นะฮะตอนนี้เราเปิดแอร์แล้ว พัดลมหม้อน้ำทำงานคอมแอร์ทำงาน นะครับ ไม่มีเสียงอะไรดังนะฮะก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ก็จะเป็นเสียงคอมแอร์ทำงานพัดลมทำงานเพิ่มนะฮะ ประมาณนี้ ขับดีนะเครื่องเกียร์อะไรดีมากขับนุ่มสบายแล้วก็ไม่กินน้ำมันด้วย เสียงกำลังเพาะกำลังดีนะฮะ เวลาสตาร์ทรถเนี่ยเพิ่มเติมนิดนึงเนี่ยมันจะมีไฟ daylight ขึ้นมาอย่างนี้นะเวลาเราสตาร์ท เนี่ยเวลาสตาร์ทรถนะจะมี daylight แบบนี้นะครับ เป็น daylight แบบนี้ให้ดู โอเค ในรายละเอียดเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาลองขับกันได้ขับดีมาก ขออนุญาตสตาร์ทรถรีวิวภายในนะครับร้อนร้อนวันนี้ช่วงนี้อากาศมันร้อน ก็คันนี้กุญแจจะมี2ดอกนะแต่อีกดอกหนึ่งเนี่ยอยู่ที่บ้านคุณพ่อเขาเดี๋ยวเขาส่งมาตามมาแต่มันมี2ดอกนะครับแล้วก็มี พวกคู่มือ book service ซองหนังอะไรเนี่ยอยู่ครบแล้วรถ เข้าศูนย์ตลอดนะครับใบเสร็จเนี่ย มีเกือบทุกใบเลยนะฮะแล้วก็ไอ้พวก ใบเข้าศูนย์เลยอะไรเนี่ยยังเก็บไว้หมดนะครับ เยอะๆเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็ประกันชั้นหนึ่งมีนะฮะประกันชั้นหนึ่งมีภาษีอะไรต่อแล้วไม่ขาด อยู่ครบหมดไปโอ้โหใบเสร็จเยอะจริงๆคันนี้ คือเข้าศูนย์มีทุกระยะเลยเอามาให้ดูได้นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมเก็บไว้ในลิ้นชักแบบนี้นะแผ่นกล้องไม่ได้ให้ดูหน่อยนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูกันเก็บไว้นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูภายในกันภายในรุ่นนี้ก็จะเป็นจอแบบปกติแต่ว่ามันจะไม่มี Navigator นะถ้า Navigator จะเป็นตัว RS ก็จะแสดงแอร์ดิจิตอลอะไรได้แล้วก็เดี๋ยวมาดูเดือนใหม่ 102,000 โลนะครับ push start พวงมาลัยฟังก์ชันนะฮะมีฟังก์ชันต่างๆนานาแล้วก็มี cruise control นะครับ แล้วก็โหมด Econ ประหยัดน้ำมันนะฮะโฮเบรกเบรกมือไฟฟ้านะครับ ถุงเกียร์พวงมาลัยอะไรอยู่ในสภาพดีคอนโซลอะไรอยู่ในสภาพสวยนะครับ แล้วก็หลังคาสะอาดดี ดำเดิมสวยงามนะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ถ่ายดูท่านั่งหน่อย ท่านั่งก็สบายดีนะคือ Civic เนี่ยมันเป็นรถที่ออกแบบค่อนข้างสปอร์ตแต่ว่านั่งสบายนะครับท่านั่งสบาย แล้วก็ดินชักเขาก็อเนกประสงค์เนี่ย เขาจะวางแก้ววางอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะฮะวางได้ 2-3 อันน่ะ โอ้ยใส่ของเลยเยอะอ่ะ เก๊ะก็เลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้ได้นะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมพาไปนั่งด้านหลัง ดับเครื่องก่อน เสียงเครื่องก็ไม่ดังนะเสียงท่อไม่ดังเห็นไหมเสียงท่อกำลังเพราะไม่ได้เข้าห้องโดยสารเยอะ ห้องโดยสารนะฮะก็ ที่จริงก็ไม่แพ้ Altis นะ Civic เนี่ยก็จะนั่งข้างหลังค่อนข้างสบายนะครับ แต่เบาะเขาจะทรงเตี้ยกว่านิดนึงแต่ก็นั่งสบายแล้วก็เบาะจะมีหนังหนึ่งจะมีความสปอร์ตกว่ายุครุ่นอื่นหน่อยนะฮะ แต่นี่คันนี้ภายในสภาพสวยเบาะเบอะไม่มีแตกเนียนกริบเนี่ย หนังหนึ่งเลยเนียนกริบเลยเบาะสภาพสวยมาก คือเจ้าของเดิมเขาไม่มีลูกเขารุ่นน้องผมประมาณ10 ปีได้เกือบ10 ปีได้แล้วเขายังไม่มีลูกไม่มีเด็กเล็กแดงก็มีแค่เขากับแฟนนั่งกันแค่นั้น สภาพสวยครับเนี่ยใส่ ที่ใส่แก้วน้ำอะไรก็ยังสภาพดีอยู่ นะโอเค เดี๋ยวพามาดู ด้านหลัง เดี๋ยวพามาดูสเปซด้านหลังของ Civic FK นะ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือตัวนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าแผงบังสัมภาระเนี่ยมันรูดแบบนี้ได้เลยนะ เนี่ยรูดแบบนี้ได้เนี่ย บังอย่างนี้ได้แล้วก็มี ข้างบนนี้ก็มีนะครับข้างบนนี้ก็มีเป็นตัวบังสัมภาระเป็นตัวบังแดด เป็น Access ของ Honda เขาของ Access Honda แท้ๆเลยนะฮะ เนี่ยมีโลโก้ Honda ด้วยนะฮะ โลโก้ Honda นะฮะ ไอ้ม่านตรงนี้ผมชอบมากเนี่ยดึงเข้าดึงออกอย่างนี้ได้เลย เวลาเก็บก็ดู ไม่รกหูรกตานะฮะ แล้วก็เดี๋ยว ให้ดูไอ้นี่นิดนึงยางอะไหล่ คันนี้ก็จะมีคันนี้เขาจะมีไอ้พรม ไอ้ไม่ใช่เขาเรียกพวกผ้าเข้ารูปมาทั้งคันนะครับกันเลอะ นะฮะแล้วก็ ที่ปิดยางอะไหล่เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูซะหน่อยนะครับ เนี่ยก็เดิมนะแห้งเดิมไม่มีโดนนะครับ ก็อาจจะสกปรกหน่อยพอดีที่คาแคร์เขาน่าจะลืมดูดฝุ่นให้แต่ก็ล้างไอซีนไข่ไก่เลยเดิมอยู่หมดนะฮะ อุปกรณ์ครบยางไม่เคยถอดออกมานะครับเดิมๆหมด นะฮะสวยงามแล้วก็สเปซด้านหลังก็ค่อนข้างกว้าง นะ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งให้ดูอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ดู เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปนั่งด้านหลังให้ดูเรานั่งได้เลยนะเนี่ย เขาไปนั่งได้ครับ นั่งสบายนะทำแคมปิ้งได้เลยนะโต๊ะเตอร์วันแต่นั่งได้นั่งเข้ามานั่งในคนเดียวแต่ถ้านั่ง อันนี้ก็นั่งสองคนตรงนี้นั่งสองคนได้ นั่งสองคนได้นั่งตรงขอบตรงนี้ได้นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็อเนกประสงค์ที่ข้างหลังที่เก็บของค่อนข้างเยอะ ที่เก็บของเยอะอยู่นะฮะแบ็คไลท์อะไรต่ออะไรเนี่ยอยู่ในสภาพดี ก็ไม่ได้ใช้รถทรุดโทรมครับใช้ค่อนข้างถนอมเจ้าของเดิมใช้ถนอมนะฮะนี่เป็น space ด้านหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไล่ดูซอกประตูทั้ง4บานนะครับ แก้มฝาหน้าไม่มีถอดนะครับน็อตไม่มีถอดนะครับน็อตเดิมนะครับซอกประตูแห้งเดิมทั้งหมดส่วนกระดูกงูมาดึงดูได้นะครับเมคอัพเดิมทั้งคันนะครับก็ในคลิปผมจะไม่ได้ดึงเข้าดึงออกให้ดูเพราะเดี๋ยวดึงบ่อยๆแล้วมันช้ำนะครับแต่ว่าใครมาดูมาตรวจสอบดูที่บ้านได้เลยนะครับ น็อตประกับประตู ทั้งสองฝั่งก็ไม่มีไขนะครับเดิมหมดนะครับสติกเกอร์แรงดันลมยางนะครับ ตะเข็บประตูต่างๆทุกบานเดิมหมดนะครับ นะฮะ แล้วเนี่ยตะเข็บประตูต่างๆตะเข็บประตูหลังขวาเดิมไล่ให้ดูนะครับซอกประตูหลังขวา เดิมหมดนะครับ ไม่มีการพ่นกันอะไรมา สีติดเดิมฝั่งมาดูฝั่งด้านหลังนะครับ น็อตฝากระโปรงหลังไม่มีไขนะครับ ฝากระโปรงหลังไม่มีไขรางน้ำทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ซีลฝากระโปรงต่างๆนานาเดิมหมดนะครับ ไม่มีโดนนะครับสีมันเดิมทั้งคันคันนี้ครับรับประกันเลย มาดูเดิมหมดจริงๆนะครับไม่มีผิดหวังเลย โอเคอันนี้เป็นประตูหลังครับผมปิดก่อน เดี๋ยวปิดกริบเลยนะฮะ อันนี้ประตู หลังขวาซอกเซิร์กเดิมทุกอย่างเดิมแห้งเดิมไล่ไถดู นะครับ เดิมหมดกริบนะฮะ ซีลประตูทุกสิ่งทุกอย่างเดิมหมดนะครับนะปิดกรึบ เสียงเพราะ Honda สำคัญนะซอกประตูเนี่ยมันพวกซอกอะไรนะเพจสีเขียวเนี่ยต้องอยู่ครบแล้วหมุดต้องไม่เคยถอดอย่างนี้นะเนี่ยหมุดหมดต้องเดิมอย่างนี้นะครับเดิมหมด นะฮะ หมุดซอกประตูเลยไม่มีถอดนะครับเดิมแห้งเดิม นะครับ กระดูกหูสี่บานใครจะซื้อมาดึงดูได้เลยการันตีเม็ดอาร์คเดิมกริปแห้งเดิมกริป โอเคอันนี้ประตู ทั้ง4บานนะครับประมาณนี้ เป็นไงปิดกริบคมกริบ อันนี้เป็น ถ่ายใต้ท้องนะครับเน้นทุกคันใต้ท้องต้องแห้งเดิมไม่มีสนิมไม่มีผุนะ สวยงามสะอาด นะฮะไม่มีการพ่นอะไรต่ออะไรมานะครับต้องแห้งๆเดิมๆอย่างนี้นะฮะ สวยๆเลย ครับก็สำหรับใครสนใจรถคันนี้นะครับก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับผมเอกเบอร์ผมลงไว้ด้านล่างนะหรือว่าเข้าไปดูที่เพจเราก็ได้ 175 CarHouse นะครับเป็น Facebook นะครับผมก็ทำมานานแล้วมีประวัติซื้อขายรถอยู่นะครับบางทีถ้าเกิดว่าอยากจะดูรถเข้าออกเร็วหน่อยกว่าคลิปใน YouTube เนี่ยเข้าไปดูในเพจได้นะครับพอดีจะมีการลงรูปตั้งแต่ตอนไปซื้อลงขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีประวัติซื้อขายมีขั้นตอนเลยอยู่นะฮะเราซื้อรถกับเจ้าของรถทุกคันนะครับไม่ได้ ซื้อจากแหล่งอื่นนะครับซื้อจากเจ้าของโดยตรงทุกคันนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นรถเทิร์นป้ายแดงอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็ ทวนอีกทีคันนี้เป็น Civic FK 1.5 Turbo นะฮะไม่ใช่ตัว RS เป็นปี 17 แท้เป็น Hatchback คือรุ่นตอนปี 17 จะไม่มี RS นะครับบางคนถามเฮ้ยมัน RS ป่ะ RS จะมีแต่ 4 ประตูถ้า 5 ประตูในปี 17 18 ยังไม่ทำ RS จะไปทำตอนปี 19 นะครับ ก็ทีนี้เนี่ย คันนี้เนี่ยก็จะเป็นมือเดียวป้ายแดงไมล์ 102,000 กิโลสีเดิมทั้งคันนะครับน็อตไม่มีขยับ รายละเอียดที่รีวิวต่างๆนานามาถ้ามีอะไรตกหล่นนะฮะก็โทรมาสอบถามกันได้หรือว่าสงสัยอะไรถามเพิ่มเติมได้นะครับก็ผมเปิดราคาขายคันนี้ 669,000 บาทสดผ่อนได้หมดเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับแล้วก็ ใครสนใจดูรถก็มาดูได้ที่ปทุมธานีลำลูกกาคลอง 4นะครับบ้านผม อยู่ใน โซนคลอง 4เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับแล้วก็ add ไลน์หากันได้นะครับก็วันนี้ฝากคันนี้ไว้หน่อยนะครับสวยๆเป็นรถที่แต่งสวยนะแล้วก็ขับได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ได้หมดขับง่ายขับดีนะฮะ เป็นรถเน้นสวยเน้นสวยงามอ่ะผมจะบอกว่า FK เนี่ยมันเป็นรถที่พื้นฐานหล่ออยู่แล้วไม่ต้องแต่งก็หล่อแล้วยิ่งแต่งลุคอย่างเงี้ย ผมจะบอกว่ายิ่งหล่อคุ้ม ไปซื้อมา 600,000 กว่าบาทไปแต่งแบบนี้เองหมดอีกเยอะครับหมดเยอะกว่านี้นะฮะทะลุ 7-8 แสนนู่นน่ะ ก็ ฝากคันนี้ไว้หน่อยแล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้าคันหน้าผมจะเอารถอะไรมาขายก็เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวจะพยายามคัดรถดีๆสวยๆมาให้นะครับแล้วก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้นิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหารถทำรถต่อไปนะครับก็วันนี้ลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคำหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ